ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับ K-Studio Channel นะครับผมวันนี้ก็เป็นคลิปรีวิวเหมือนเดิมนะครับตัวที่เรามารีวิววันนี้นะครับเป็นงานใหม่นะครับจาก premium bandai อ่ากล่องนี้เลยนะครับ box art แบบสวยๆเท่ๆนะครับจากซีรีส์ Aura Bettler Dunbine นะครับผมกล่องนี้เป็นงาน high grade หนึ่งต่อเจ็ดสิบสองนะครับตัวดันไบตัวหุ่นพระเอกเลยนะครับจากซีรีส์ดันไบนะครับหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักแล้วกันแต่ถ้าใครอายุเยอะหน่อยเนาะก็น่าจะรู้จักมันนะครับอ่านี่ก็เป็นตัว box art เขานะครับอ่าในมุมมองต่างๆตัวดันไบเนี่ยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักมันนะครับอ่าเรามาดูกันก่อนดันไบเนี่ยเป็นซีรีส์การ์ตูนเรื่องหนึ่งนะครับที่ผลิตและสร้างโดยทามังโงะเหมือนกันนะครับคนที่ผลิตกันดั้มเราอ่ะคนที่สร้างกันดั้มเราเนี่ยแหละครับผมแต่ดันไบเนี่ยมีอายุน้อยกว่ากันดั้มนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาผลิตแล้วฉายครั้งแรกอ่ะปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับผมก็นับมาตอนนี้ก็สี่สิบปีเหมือนกันนะครับเขาก็อายุจะสี่สิบเหมือนกันแต่นะครับ ต้องยอมรับก่อนว่าดันไบอ่ะในส่วนของการ์ตูนซีรีส์อ่ะเขาไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่เมื่อเทียบกับ การ์ตูนกันดั้มอ่ะการ์ตูนหุ่นยนต์เรื่องอื่นนะครับด้วยความที่ตัวดันไบเนี่ยเป็นนิยายแบบไซไฟมากๆนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบมีเรื่องของหุ่นยนต์เวทมนต์นะครับแล้วก็อัศวินเป็นแนวคิดที่รวมๆกันนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้แบบอ่าความน่าสนใจของซีรีส์มันน้อยลงนะครับผมบวกกับแน่นอนว่าวันนี้มันเป็นซีรีส์ที่เก่าพอสมควรการหาดูมันค่อนข้างทำได้ยากแหละ อ่าซีรีส์ของดันไบเนี่ยมีหนึ่งซีซั่นนะครับหนึ่งซีซั่นเท่านั้นนะครับสี่สิบเก้าตอนบวก movie หนึ่งตอนนะครับอ่าเป็นสี่สิบเก้าบวกหนึ่งนะครับผมแต่ทีนี้การหาดูก็ค่อนข้างยากบวกกับแน่นอนภาพนะครับ ภาพของการ์ตูนแอนิเมชันของดันไบเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นภาพแบบเก่า นะครับการดูก็เลยแบบ feel การดูอาจจะไม่ค่อยสนุกเท่าเนาะกับซีรีส์ปัจจุบันนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับอันนั้นถ้าใครหาดูได้เอามาแบ่งผมด้วยนะผมยังไม่เคยดูนะครับอยากดูเหมือนกันแต่นะครับ ต้องบอกก่อนว่าหลายคนรู้จักดันไบเนี่ยอ่าผมเองเนี่ยรู้จักดันไบจริงๆอ่ะอีกสองช่องทางนะครับคือผมเจอเขาในพาโมเคียวชิโร่เหมือนกันนะครับผมอ่าซึ่งจริงๆผมต่อหุ่นเนี่ยเนี่ยอ่าแรงบันดาลใจของผมมาจากพาโมเคียวชิโร่นะครับผมแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็คือในเกม Super Robot นะครับผมโผล่ครั้งแรกใน Super Robot อี เอ็กซ์ นะครับอ่าเราได้เล่นเราได้เห็นเขาครั้งแรกแต่ทีเนี้ยดันไบเนี่ยครั้งแรกที่ผมเห็นเนี่ยผมรู้สึกเขาว่ามันเป็นหุ่นที่แบบ ดูธรรมดามากเลยอ่ะอาจจะเหมือนมีอะไรเยอะนะครับแต่สุดท้ายมันดูธรรมดาเป็นหุ่นที่ลักษณะดีไซน์อ่ะครับเหมือนด้วงเนี่ยเราจะเห็นเลย เขาจะเป็นลักษณะแบบด้วงนะครับเกาะลักษณะแบบอัศวินจริงๆถือดาบนะครับแล้วก็มีความเป็นแมลงสูงมากเพราะว่ามีปีกแบบแมลงด้วยนะครับอ่าซึ่งในเกมเนี่ยต้องยอมรับก่อนว่าดันไบอ่ะครับเขาจะเป็นเหมือนแบบหุ่นแมลงจริงๆคือพวกพลังน้อย ต่อยหนัก ต่อยไม่ต่อยหนักแต่เขาเรียกแย็บบ่อยนะครับเพราะว่าดันไบจะมีท่าท่าท่าไม่ตายไม่เยอะแล้วก็ แล้วก็พลังทำลายล้างเนี่ยอาจจะไม่สูงเท่ากับพวกหุ่น Super Robot แต่ผมอ่านในใครที่เล่นเกมเนี่ยมักจะใช้พวกดันไบหรือกันดั้มเนี่ยเป็นพวกแนวทะลวงแล้วกันเพราะว่าหุ่นสายเลียวเนี่ยจะค่อนข้างหลบเก่งนะครับมันก็เลยแบบใช้ในการทะลุทะลวงแล้วก็ใช้หุ่น Super Robot ไปตีซ้ำให้ตายเนาะอันนี้ก็จะเป็นแนวทางของพวกการเล่นเกมตรงนั้นนะครับแต่ทีนี้เรากลับมาในส่วนของ ตัวโมเดลพลาสติก kit กันนะครับต้องบอกก่อนว่าหนึ่งต่อเจ็ดสิบสอง ดันไบกล่องนี้เป็นการผลิตใหม่ Evolution ใหม่เลยนะครับอ่าหรือว่าพัดเรียกตามศัพท์รถเนาะก็ New นะครับ New ดันไบนะครับผมก็คือการออกแบบมาใหม่เลยนะครับอ่าก่อนหน้านี้เคยผลิตไหม เคยผลิตเป็น high grade เหมือนกันนะครับเป็นหนึ่งต่อเจ็ดสิบสองเนี่ยแหละครับสเกลเนี้ยแต่เป็นดันไบผลิตเมื่อปี สองพัน นะครับผมแล้วก็มีเป็น Master Grade ออกมาด้วยนะครับหนึ่งต่อสามสิบห้า นะครับถ้าเทียบสองอัน high grade กัน high grade กับ Master Grade อันไหนหาง่ายกว่ากันเนี่ย Master Grade ยังหาง่ายกว่านะครับเพราะว่า high grade ดันไบเนี่ยค่อนข้างหายากมาก นะครับสมัยนั้นอ่าสมัยนี้ยิ่งหายากกว่าเดิมเลยนะครับแต่ยังดีว่าอ่าตอนนี้ มันมี P-Bandai เนาะ P-Bandai ก็ผลิตสินค้าตัวนี้ออกมาใหม่นะครับอ่าด้วยการออกแบบขึ้นมาใหม่ทำให้แบบเราจะได้ feel ใหม่ๆจริงๆเนี่ยดันไบนะครับกล่องนี้เป็นกล่องที่สองนะครับไม่ใช่กล่องแรกนะต้องบอกก่อนมันเป็นกล่องที่สองของซีรีส์นี้ที่ผลิตใหม่นะครับก่อนหน้านั้นน่ะมีเซอร์ไบนะครับผมผลิตเมื่อสองปีที่แล้วอะ นานมากนะครับระหว่างกล่องหนึ่งกับกล่องสองห่างกันสองปีแล้วเดี๋ยวเราจะมีอ่าตอนที่กล่องนี้เข้าเนี่ยแน่นอนว่า ก่อนหน้านั้นนะครับมีกดกล่องที่สามกันแล้วนะครับผมอ่าเป็นตัวสีเงินเนาะผมจำชื่อไม่ได้นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเราขึ้นรูปไว้ให้ดูนะครับว่าอ่ากล่องที่สามนะครับเดี๋ยวมันเข้ามาแล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสกล่องที่สามได้โอกาสต่อรีวิวก็จะรีวิวให้ดูนะครับผมอันนี้ก็จะมาดูในส่วนของ ตัว high grade ดันไบกล่องใหม่กันนะครับอย่างที่ผมบอก box art เนี่ยจะค่อนข้างเหมือนภาพการ์ตูนในอนิเมะเลยนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัว action เขานะครับ ข้างกล่องที่เราจะเห็นลักษณะของการจัดท่าต่างๆนะครับอ่าทรงดีไซน์เขานะครับข้อมูลต่างๆของดันไบนะครับแล้วก็อันนี้ข้อมูลของแอนิเมชัน นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องกันเลยนะครับอันนี้ยังไม่ได้แกะถุงด้วยนะครับมีทั้งหมดหนึ่ง นี้ใบประกอบนะครับ สอง สาม สี่ มีสี่ห่อนะครับผมในนี้มีสี่ห่อแล้วเราแกะดูทีละห่อกันเลยนะครับ อ่า เพื่อนๆจะได้เห็นด้วยนะครับ อ่า ห่อแรกนะครับก็ โอเค ห่อแรกจะเป็นแผงสีม่วงก่อนเลยนะครับ ตัวเฟรมเขา อ่า เป็นสีฟ้า จริงๆมันเป็นโทนสีฟ้านะครับ น้ำเงินออกไปทางม่วงนิดนึงอันนี้นะครับ สีฟ้า แล้วก็อันนี้จะเป็นฟ้าอ่อนๆที่ออกไปทางม่วงเหมือนกันนะครับ เป็นส่วนเฟรมที่ใช้ตัดสีกันนะครับ ต่อมานะครับ อ่า แผงนี้ แผงที่สองนะครับ ก็เป็นส่วนของจุดที่จะเป็นโครงในเขาละนะครับ โครงในเขาจะออก อ่า เขียวนะครับ เป็นสีเขียวเข้มๆ อ่า อย่างนี้นะครับผม แล้วก็แผง multicolor นะครับ ก็จะมีแผงของสีแดง สีแดงที่ออกไปทางส้ม สีเหลืองนะครับผม แล้วก็ อันนี้สีเทา นะครับ แล้วก็สีขาวที่ออกขุ่นๆนิดนึงนะครับผมไม่ได้ขาวสว่าง อ่า ห่อที่สามครับ ก็เหมือนห่อแรกเลยนะครับ พร้อมสติกเกอร์นะครับ ห่อนี้มีสติกเกอร์ เป็นแถบเส้นสีดำนะครับ เป็นลายสีดำทั้งนั้นเลย นะครับ แล้วก็ห่อที่สามก็แน่นอนเป็นแผงของโครงนอกอีกส่วนหนึ่งนะครับ อ่า ของขาอีกข้างหนึ่งนะครับ สีฟ้าม่วง แล้วก็อันนี้นะครับ แผงสีม่วงฟ้า <laughs> ม่วงฟ้าฟ้าม่วงเนาะ อ่ะ นะครับ แล้วก็ห่อสุด อ่า อีกสองห่อนะครับ อ่า ห่อนี้ก่อน ห่อนี้นะครับ ก็จะเป็นแผงของ clear part สีเหลืองนะครับ เป็นส่วนของปีกนะครับ อันนี้ detail ปีกก็ค่อนข้างทำได้ดีนะครับ เหมือนปีกแมลงปอเลย นะครับ ลายค่อนข้างโอเคนะครับ อ่า multicolor อีกแผงหนึ่งนะครับ เหมือนกัน เหมือนกับแผงแรกเลยนะครับ สีแดง สีขาว ไม่มีสีดำ อ่า ไม่มีชิ้นสีดำเนาะ อ่า เป็นเทานะครับ แล้วก็อันนี้แผงส่วนโครงในอีกอันหนึ่งแผงสีเขียวนะครับ อ่า ต่อมาแผงสุดท้ายครับ อันนี้ เป็นส่วนของ ตรงไหนก็ไม่รู้ นะครับ ชิ้นนี้จะเป็นชิ้นสีเขียวเข้มๆเลยนะครับ เป็นส่วนที่ทำเป็นเคียงเงามานะครับ ชิ้นเงามากเลย อ่า อันนี้ก็จะเป็น part พลาสติกทั้งหมดนะครับ ของดันไบมีทั้งหมดกี่แผงเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทั้งหมดมี สิบ แผงนะครับผม อ่า เป็น สิบ แผงบวกสติกเกอร์ลาย หนึ่งแผ่นนะครับ และนี่ก็เป็นส่วนใบประกอบนะครับ ใบประกอบก็เป็นแบบ box art การ์ตูนเลยนะครับ ค่อนข้างน่าสนใจ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของการประกอบ ดูแล้วก็น่าจะประกอบไม่ยากแหละนะครับ แต่ใช้เวลาไม่นานเนาะตัวนี้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัว action ทั้งหมดนะครับของดันไบ ภาพแบบตอนเป็นการ์ตูนนะครับ อันนี้ก็เป็นตัว detail เขาทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับ ผมจะไปประกอบนะครับ ประกอบให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของดันไบในในในความรู้สึกของการเป็น New Dunbine นะครับ Evolution ใหม่ของดันไบหนึ่งต่อเจ็ดสิบสอง ตัวนี้นะครับว่าความอ่ามันมีความน่าสนใจอะไรบ้างนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยครับ อ่าประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอ่าดันไบนะครับผมเป็นสเกล high grade หนึ่งต่อเจ็ดสิบสองนะครับอ่าอย่างที่ผมอธิบายตอนต้นไปแล้วนะครับ ดันไบตัวนี้เป็นงานที่มีการทำขึ้นมาใหม่นะครับอ่ามีการ evolution ใหม่ละนะครับเป็นเวอร์ชันล่าสุด ใช้เทคโนโลยีใหม่ทั้งหมดในการผลิตนะครับทำให้ จุดขยับเนี่ย จะมีความแตกต่างจากของเดิมแน่นอนเสียอย่างเดียวนะครับผมไม่สามารถเอางานตัวเก่าเนี่ยนะครับรุ่นเก่าเนี่ยเมื่อยี่สิบอ่าของปี สองพัน เนี่ยมาเอาเอามาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูแล้วกันเพราะว่าตอนนั้นผมยังไม่ได้เก็บเนาะแล้วก็การหาซื้อดันไบเนี่ยต้องยอมรับเลยครับว่ามันหาซื้อยากแหละนะครับมันก็การที่เราจะหาตอนนี้มันก็คงลำบากนิดนึงแล้วกันแต่ไม่เป็นไรครับเราดูเฉพาะตัวนี้อย่างเดียวแล้วกันนะครับผมอ่าเริ่มต้นก่อนนะครับดันไบเนี่ยเมื่อเราประกอบเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆจะได้อะไรบ้างนะครับผมหนึ่งนะครับแน่นอนเราจะได้หุ่นนะครับหุ่นของดันไบ นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น อ่า detail ทั้งหมดนะครับของดันไบอ่า สีอะไรค่อนข้างลงตัวอยู่นะครับใครที่ประกอบดิบเนี่ยนะครับก็สีเนี่ยถือว่าโอเคนะครับอ่ามันอาจจะดูแบบ ในกล้องเนี่ยเนื่องจากแสงเราสว่างเนาะมันก็อาจจะดูไม่ออกฟ้ามากนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยพวกนี้จะออกฟ้าหน่อยๆนะครับผมอ่าออกฟ้าม่วงๆนะครับผม สีแดงก็เป็นคู่สีที่ลงตัวอยู่นะครับทุกอย่างค่อนข้างลงตัวเลยนะครับในส่วนของสีนะครับผมอ่าในส่วนอุปกรณ์ทั้งหมดก่อนนะครับดันไบจะมีหนึ่งตัวหุ่นนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็น มี Aura Sword นะครับอันนี้ก็คือดาบนะครับหนึ่งเล่มนะครับอยู่ที่ด้านหลังตรงปีกอยู่แล้วนะครับผม อ่าแล้วก็ จะมี Aura Shot นะครับผมอ่าหรือก็คือปืนแล้วกันนะครับผมอ่าตัวปืนสับดันไบมีสองอันนะครับหนึ่งคู่ใส่ได้ทั้งสองแขนเลยนะครับข้างละอันแล้วก็จะมีมือนะครับมือเนี่ยจะมีมาให้ทั้งหมดสองแบบนะครับแบบแรกเนี่ยก็คือมือแบบแบนะครับอันนี้เป็นแบบแบมือนะครับกลางนิ้ว แล้วก็มือแบบกำนะครับอ่าเป็นแบบกำอาวุธเนาะอันนี้นะครับก็จะมีมือมาทั้งหมดเนี่ยสองคู่นะครับใครที่อ่ากำลังดูอยู่เนาะมือมีแค่สองคู่เพราะฉะนั้นอ่ามันก็เพียงพอต่อการจัดท่านะครับผมอ่าต่อการจัดท่าทางละ อันนี้ก็เป็นส่วนของอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับผมอ่าที่มากับดันไบทีนี้เรามาดูกันก่อนว่าตอนประกอบนะครับในเรื่องของการประกอบเนี่ยโดยส่วนตัวนะครับมันมีการแยกสีที่ดีนะครับการแยกชิ้นส่วนที่ดีมากเพราะฉะนั้นสำหรับผมนะมันเลยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการประกอบเท่าไหร่นะครับประกอบไปได้แบบเรื่อยๆเลยอ่ะ feel แบบสบายๆเลยนะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเลยนะครับผมจะมีอย่างอันเนี้ยผมยังไม่ได้ติดสติกเกอร์นะจริงๆอ่ะมันจะมีแผ่นสติกเกอร์มามันก็จะเป็นเส้นสีดำที่ติดอยู่ระหว่างเนี่ยครับระหว่างร่องขาตรงเนี้ยซึ่งผมบอกเลยว่า Bandai เลือกออกแบบ โดยเฉพาะจุดประกบเนี่ยค่อนข้างดีมากนะครับอ่าอย่างต้นต้นขาเนี่ยนะครับ เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวซูมดูหน่อยอ่าเนี่ยต้นขาเนี่ยครับตรงเนี้ยเราจะเห็นอยู่แล้วว่าเป็นรอยประกบนะครับแต่ตรงเนี้ยถ้าเราติดสติกเกอร์นะครับหรือถ้าใครทาสีดำเนี่ยตรงนี้ก็จะกลืนไปเลยนะครับคุณก็ตัดเรื่องของรอยประกบแบบผ่ากลางออกไปได้เลยอ่ะ มันก็ค่อนข้างโอเคนะครับอาจจะมีผ่ากลางเหลือเช่นตรงหัวไหล่นะครับตรงหัวไหล่อันนึง ซึ่งมันอาจจะแบบอ่าเห็นชัดหน่อยนะครับแต่ก็โดยรวมก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับผมโดยรวมยังโอเคอยู่นะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากนะครับผมอ่าอันนี้เป็นเรื่องของการออกแบบนะครับอ่าจุดที่ต้องระวังนะครับใครที่จะประกอบดันไบเนาะอ่า จุดที่ต้องระวังจริงๆเนี่ยมันจะมีตั้งแต่หนึ่งก็คืออย่างเขา อ่าผมยกตัวอย่างเขาเนี่ยเขาตรงนี้ค่อนข้างบางนะครับผม อ่าค่อนข้างบางมากเพราะฉะนั้นเวลาตัดเวลาเล็มแผลทำดีๆหน่อยแล้วก็อาจจะต้องระวังเรื่องของการส่วนใหญ่จะเป็นอุบัติเหตุจากการปัดโดน อ่าผมยกตัวอย่างการปัดโดนเข่าตรงนี้อาจจะเบี้ยวหรือหักได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงในการดูแลรักษานะครับผมอ่านอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะมีจุดที่แบบอ่าใช้คำว่าเหมือน อ่าผมไม่ประทับใจแล้วกันหนึ่งจุดนะครับก็จะเป็นเรื่องของจุดประกบระหว่างตรงหน้าอกเนี่ยครับกับตรงหน้าท้องที่เป็นส่วนคอพลิกตรงเนี้ยมันค่อนข้างแบบเหลือนหลวมง่ายอะครับเนี่ย แต่มันมันอยู่นะ ผมบอกเพื่อนๆก่อน แต่เพราะแบบมันมันเป็นจอยจอยหนึ่งจุดเท่านั้นเองอะ่ะมันก็เลยทำให้แบบตรงเนี้ยค่อนข้างเหมือนหลวมๆนะครับ แต่โดยรวมแข็งแรงนะ ผมบอกก่อนว่าเราดึงอ่ะไม่หลุดนะครับผม แต่เพราะว่าตรงนี้เขาต้องการออกแบบให้มันดูอิสระมากที่สุดนะครับ มันก็เลยแบบพอเราขยับตรงนี้มันเลยดูเหมือนหลวมๆ แล้วก็มันอาจจะส่งผลให้อ่าเขาเรียกไงอ่ะ อ่า ปีกนะครับ ตรงด้านหลังเนี่ยมันค่อนข้างหนัก แล้วถ้าอยู่ๆเราจัดท่าครับบางทีอ่ะหุ่นเราต้องการเอนมาข้างหน้าแต่มันไม่เอนให้ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำหนักอ่ะมันก็จะถ่วงมาข้างหลัง เนี่ยเราก็จะเห็นเลยครับว่าเราอยากให้เอนมาข้างหน้านะ แต่สักพักมันก็จะหลวมมาข้างหลังอยู่ดี เพราะฉะนั้นก็เป็นจุดที่แบบอาจจะทำให้เราแบบจัดท่ายากนิดนึง แต่โดยรวมที่เหลือโอเคนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร จุดขยับของข้อมือเป็นยังไงบ้างนะครับแขนเนี่ยสามารถพับศอกได้ประมาณนี้นะครับอาอาจจะไม่เต็มส่วนหนึ่งที่มันไม่เต็มเพราะว่าส่วนส่วนที่มันเป็นเกาะเนี่ยมันค่อนข้างแบบประกบดันเอาไว้นะครับ ก็เลยได้ประมาณนี้ ส่วนขานะครับก็ ขาเนี่ยพับได้เยอะอยู่นะครับ ก็ขาจะพับได้ประมาณนี้ เอาจริงๆอ่ะถ้าเปรียบเทียบกับเราประกอบกันดั้มเนาะผมถือว่ามันมันขยับได้พอๆกันนะ นะครับ แล้วก็ตรงส่วนเท้านิ้วเนี่ยมันก็จะขยับได้เหมือนกันนะครับ แต่ตรงนิ้วขยับได้ก็อาจจะส่งผลเหมือนกันนะ เวลาเราจัดท่าทางอะครับ ถ้าสมดุลไม่ดีแล้วนิ้วหลังเนี่ย ซึ่งมีนิ้วเดียวเนี่ยครับ มันพับหรืออะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้หุ่นล้มได้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นจุดที่ต้องอ่าระวังนิดนึง ส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็อาจจะเป็นจุดที่ใช้คำว่าเหมือนความน่ารำคาญแล้วกัน แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับ ก็คือเรื่องของปีก ปีกเนี่ยมันอาจจะหลุดง่ายเพราะว่าปีกเนี่ยจอยมันเป็นแค่บอลจอยนะครับผม เพราะฉะนั้นเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ย เวลาเราจัดท่าหรือขยับเนี่ยมันอาจจะหลุดหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับตรงจุดนี้ นอกเหนือจากนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับสำหรับการประกอบและจุดที่ต้องระวังนะครับผม อันนี้ก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่เนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบขนาดกันดู นะครับอ่าอันนี้อันนี้จะล้มละ นะครับเนี่ยมันก็จะมีผลอยู่อย่างที่ผมบอกนะครับเนี่ยอ่ะตอนนี้ กินได้ละ เนาะอ่ะตรงๆโอเค อ่าอันนี้ผมเปรียบเทียบให้ดูอ่ะล้มไปละ เดี๋ยวปีกออกไปก่อนอ่าเนี่ยอ่าพอเปรียบเทียบนะครับความใหญ่ อ่าสูงเท่ากันเนี่ยเราจะเห็นว่าดันไบเนี่ยสเกลหนึ่งต่อเจ็ดสิบสองจะมีความหนาและใหญ่กว่ากันดั้มนะครับที่เป็นสเกล high grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่อยู่นะครับอ่าถ้าสเกลเท่ากันกันดั้มอาจจะตัวใหญ่กว่านี้นิดใหญ่กว่าแน่นอนนะครับแต่อันเนี้ยก็จัดอยู่ในสเกลที่แบบถือว่ามีความแตกต่างกันพอสมควรนะครับอันนี้เปรียบเทียบสเกลให้ดูนะครับว่าเออเดี๋ยวจะมีคนเดี๋ยวก็จะมีคำถามแหละครับว่าถ้าเปรียบเทียบกับกันดั้มเนี่ยดันไบตัวใหญ่แค่ไหนนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม ในส่วนข้อมูลนะครับก็เป็นเรื่องของอ่าให้ข้อมูลในการตัดสินใจของเพื่อนละกันนะครับว่าประกอบแล้วเราจะเจอปัญหาอะไรบ้างกับดันไบนะครับโดยรวมการประกอบอย่างที่ผมบอกไม่มีนะครับประกอบค่อนข้างง่ายการแยกสีทำได้ดีนะครับมีจุดที่เป็นจุดที่ต้องระวังไม่กี่จุดนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่นะครับมีเรื่องของการหลวมสองจุดนะครับหน้าอกกับตรงปีกที่อาจจะหลุดง่ายนอกเหนือจากนั้นก็ถือว่าโดยรวมค่อนข้างโอเคนะครับผมใครที่ชอบหุ่นรุ่นเก่านะครับงานเก่านะครับทำใหม่เนี่ยผมว่าดันไบเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่นะครับผมเสียอย่างเดียวนะครับต้องบอกก่อนว่าเสียอย่างเดียวอ่ะมันดันเป็นสินค้าในที่ไปขายอยู่ใน premium bandai ไม่ได้วางขายปกตินะครับตั้งแต่ตัวแรกละตั้งแต่อ่าซีนีไบละจนมาดันไบนะครับแล้วเดี๋ยวไปตัวที่สามเนี่ยมันอยู่ใน P-Bandai ทั้งหมดเพราะฉะนั้นการที่ สายนักสะสมจะหาเนี่ยอาจจะต้องพยายามกดเพื่อซื้อใน premium bandai ให้ได้ละกัน นะครับผมอันนั้นก็เป็นจุดที่แบบ ในเรื่องของการซื้อขายแล้วกันในการตามหาเนาะตอนนี้สินค้าสำหรับดันไบเนี่ยก็วางจำหน่ายส่งมอบให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่แบบกำลัง ตัดสินใจหรือใครที่ไม่ได้กดนะตอนนี้ก็ หาได้อยู่นะครับเพราะว่ามันก็น่าจะมีคนที่เป็นฝ่ายอ่าฝั่ง resale เนี่ยเอามาขายอยู่นะครับผมอ่าทีนี้ในเรื่องของราคานะครับดันไบเนี่ยราคาเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่าตอนที่ผมกดมาเนี่ยตอนนั้นดันไบเนี่ยมันอยู่ที่เก้าร้อยสองบาทนะครับผมอ่าเก้าร้อยสองบาทรวมค่าจัดส่งอาตีไปเก้าร้อยสี่สิบนะครับผมก็ถือว่าเป็นราคาที่แพงไปไหมสำหรับดันไบเนี่ย ถ้าพูดกันจริงเทียบเทียบกับกันดั้มที่เป็นสเกลราคาราคานี้มันก็เป็น real grade เนาะอะไรอย่างเงี้ยหรือหุ่นที่แบบมี option เยอะๆแต่อย่างว่าล่ะครับอันเนี้ยต้องเข้าใจเลยว่าแนวคิดเนี้ยเขาขายนักสะสมจริงๆใครที่สะสมสายดันไบนะครับก็นะครับกับราคานี้ผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ราคาที่รับได้นะครับผมอ่าถือว่าแพงไปไหม ถ้าพูดจริงก็เหมือนแพงไปแอบแพงนิดนึงแต่ถ้าถามว่า กะงานที่ได้นะครับกับความรู้สึกกับเทคโนโลยีที่ใส่เข้ามาให้กับดันไบทั้งการแยกสีเนี่ยผมรับได้กับราคานะครับผมส่วนราคาขายปัจจุบันนะครับราคาขายปัจจุบันนะวันนี้เป็น resale แล้ว อ่าราคาน่าจะวิ่งอยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาท นะครับราคาน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละแพงถูกแพงกว่านั้นก็เป็นเรื่องของคนตั้งราคาแล้วครับแล้วก็ความพอใจในการซื้อขายของคนที่จะหาแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลในส่วนของเรื่องราคานะครับผมอ่าทีนี้ ในส่วนข้อมูลทั้งหมดเนี่ยสำหรับดันไบเนี่ยก็คงมีแค่นี้แล้วกันนะครับเพราะว่าโดยรวมอย่างผมบอกถ้าประกอบงานแล้วมันไม่ค่อยเจอปัญหาอะไรก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาติมากนะครับผมใครที่สงสัยอะไรนะครับก็อย่าลืมนะครับสอบถามเราใน ในคอมเมนต์ของ ช่องก็ได้นะครับเดี๋ยวผมไปตอบให้แต่ถ้าถามว่าตัวนี้ชี้ช่องว่าจะต้องไปซื้อที่ไหนเนี่ย ผมบอกเลยผมก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าตอนนี้อย่างที่ผมบอกว่ามันส่งมอบแล้วอาจจะต้องไปหาตามกลุ่มซื้อขายบ้างหรืออะไรบ้างนะครับว่าราคาอยู่เท่าไหร่เนาะอาจจะลองไปรีเสิร์ชราคากันอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่าอย่าลืมนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจคลิปเราไว้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้เราแล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง K-Studio ของเรานะครับเวลาเรามีคลิปรีวิวใหม่ๆอ่ามีข้อมูลใหม่ๆน่าสนใจเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะได้เห็นด้วยนะครับผมวันนี้เราไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปถัดๆไปนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ